ก็กล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมา บอกจุดเกิดไอเทมใหม่กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็กด M ขึ้นมานะครับ ที่วงไว้นะครับ เกิดตอน 2:45 น.นะครับ เราก็ไปดูจุดเกิดกันเลยนะครับ ลืมบอกไปว่าไอเทมชิ้นนี้เกิดที่โคโนฮะนะครับ เกิดที่เมืองเริ่มต้นเลยครับ เมืองโคโนฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านกันแล้วนะครับ เปิดโหมดเพื่อความรวดเร็วนะครับ จุดเกิดง่ายมากเลยครับ ก่อนอื่นเราก็วิ่งไปที่หน้าหมู่บ้านนะครับ พอเรามาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วเนี่ย เราก็ ขึ้นมาที่ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ขึ้นไปเลย นี่นะครับ จุดเกิดจะอยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมบินไปให้ดู นี่เลยครับ จุดเกิดจะอยู่ตรงนี้เลยครับ แต่มันจะลอยอยู่บนกลางอากาศนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อันนี้มันเป็นบั๊กหรือว่าอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะแนบรูปไปให้ดูนะครับ ว่าหน้าตามันเป็นยังไง นี่นะครับ ทุกคน หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคน ต่อมาก็มาดูรีวิวกันเลยนะครับ คาถานี้จะ อารมณ์คล้ายๆอิทาจินะครับ อารมณ์จะประมาณว่า เราจะทิ้งร่างแยกไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราลองวิ่งมาตรงนี้ แล้วเราก็กด R อีกทีหนึ่ง จะเป็นการ teleport กลับไปที่ตัวปลอมเรานะครับ แล้วตัวปลอมก็จะย้ายไปอยู่ตรงที่จุดที่เราย้ายมานะครับ เราจะมาทดลองกันนะครับว่าคาถานี้มันไปได้ไกลขนาดไหน เรากด R อีกครั้งนะครับ เพื่อจะดูว่ามันสามารถกลับไปตรงนั้นได้หรือเปล่า โอ้โห วาร์ปไกลมากเลยนะครับเนี่ย คาถานี้มีประโยชน์ในการหลอกล่อศัตรูนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าคาถานี้ไม่น่ามีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าคนใช้เป็นก็จะมีประโยชน์มากเลยนะครับคาถานี้เอาไว้หลอกล่อศัตรูได้ดีเลยทีเดียว ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ